ผู้หญิง 5 แบบนะคะที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเข้าหาและวิ่งตามเธอนั่นเอง ผู้หญิงเหล่านี้มีความลับอะไรบ้างที่คุณจำเป็นต้องรู้นะ ข้อแรกเลย ผู้หญิงเหล่านี้ค่ะเขารู้ว่าตัวเองมีดี บอกตัวเองเสมอว่าคนอย่างฉันก็มีดีนะ ดังนั้นเวลาที่คุณน่ะรู้ว่าตัวเองมีดี คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง หลายคนบอกว่าโค้ชขาไม่มีอะไรดีเลย ลองเปลี่ยนคำพูดแล้วใช้คำพูดแบบนี้กับตัวเอง ฉันก็มีดีนะ แล้วจากนั้นคุณจะค้นพบจุดและข้อดีของตัวคุณเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ พูดคุยเพื่อทำความรู้จักโดยไม่คาดหวัง ในเบื้องต้นที่คุยกันหรือทำความรู้จักกันนะคะ ผู้หญิงเหล่านี้เขารู้อยู่แล้วว่า การคุยหรือการคาดหวังมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความล้มเหลวในเรื่องของความรัก ดังนั้นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คุณเห็นเลยคนที่มีเสน่ห์คนที่แบบมีแต่คนชอบเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จุดในเรื่องของความคาดหวังว่าจะคบหรืออะไรกับคนคนนั้นเลยตั้งแต่แรกที่ทำความรู้จักกัน แต่เธอจะใช้ในระบบของมันเป็นธรรมชาติอะแล้วทำให้คนอื่นคล้อยตามไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นผู้หญิงเหล่านี้เขาจะไม่คาดหวังในเรื่องของการคุยกันครั้งแรกเพื่อที่จะทำให้คนทั้งคู่หรือใครก็ตามที่ตกหลุมรักเธอเลยนั่นเอง step ถัดไปข้อที่3นะคะ เธอจะทำให้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการคุยกันทำความรู้จักกันน่ะ มันเต็มไปด้วยความสนุก มีพลัง energy ที่ทำให้คนรู้สึกหัวเราะได้ยิ้มได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามจำเอาไว้นะคู่สนทนาของคุณ หรือคนที่อยู่ข้างๆคุณค่ะ เขาหัวเราะได้ เขายิ้มได้ นั่นหมายความว่าคุณชนะใจเขาแล้ว คุณได้หัวใจเขามาครอบครองแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไปเดทกันอยู่แบบเนี้ย แล้วเขาอ่ะมาเจอกันเนาะเขามาเจอกับคุณอ่ะ แล้วคุณสามารถที่จะทำให้เขารู้สึกสนุก enjoy รู้สึกยิ้มได้แบบนี้ เท่ากับว่าใจของเขาค่ะ ปักไว้ที่คุณแล้วนั่นเอง โอเคไหม step ถัดไปข้อที่4นะคะ ผู้หญิงเหล่านี้นะเขารู้เกมค่ะ เขาไม่เร่งรีบ การเร่งรีบเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไร แต่การเร่งรีบมากเกินไปจะทำให้เกิดความกดดันกับผู้ชายมากกว่า ดังนั้นเวลาที่ผู้ชายรู้สึกกดดัน แน่นอนเขาจะมีความรู้สึกอึดอัด เกิดขึ้นในใจของเขา เมื่อเขารู้สึกอึดอัด เขาไม่สบายใจ เขากังวลนะคะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาตีตัวออกห่างคุณก็ได้ ผู้หญิงที่ผู้ชายหลงไหลแล้ววิ่งตามเนี่ยเขารู้เกมนี้ ดังนั้นเธอจะไม่เร่งรีบ แล้วก็ดูเชิงไปก่อน ดูด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนี้คู่ควรกับเธอไหมนะคะ ผู้ชายคนนี้สามารถที่จะนำพาชีวิตหรือคบกันแล้วชีวิตเธอจะดีขึ้นไหม ดังนั้นเธอจะรันเกมระยะยาวค่ะ ไม่เร่งรีบโอเคไหม step ถัดไปข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ อย่าทำตัวว่างเกินไปเฝ้าแต่โทรศัพท์ โดยส่วนใหญ่พวกที่ทำตัวว่างเกินไปเฝ้าแต่โทรศัพท์เนี่ย ในใจจะลึกๆที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีค่าไม่มีใครรัก ดังนั้นเวลาที่มีใครมาคุยด้วยสักคนเนี่ย ก็คือจะติดไปกับเขาง่ายๆได้เลย โดยที่ไม่ได้เปิดโอกาสตัวเองเลือกคนใหม่เลย คือถ้าเรามี mindset แบบนี้นะคะ มันยากมากเลยที่เราจะดึงดูดคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะเขาจะรู้จุดอ่อนคุณ ดังนั้นเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะ เรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำในชีวิต ไม่ใช่ว่านั่งเฝ้าแต่โทรศัพท์ นั่งเฝ้าว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เขาจะแชท เมื่อไหร่เขาจะโทร คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แบบล่องลอยดูแบบเนี้ย เอ้ย ส่งมาหรือยัง เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันขาดเสน่ห์ เป็นอะไรที่ไม่น่าดึงดูด แต่ในทางกลับกันผู้หญิงที่เขามีเสน่ห์และผู้ชายวิ่งตาม ไม่ทำจุดนี้ แต่เธอจะไปหาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ต่อชีวิตของเธอเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าผู้ชายจะชอบผู้หญิงลักษณะแบบนี้นั่นเอง นี่ใครอยากจะเสริมมูเสริมมงคลให้กับตัวเองประสบความสำเร็จนะ โค้ชบอกเลยว่าข้างนอกเราเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีดูเก่งนะ ดู smart ดูสวยได้ แล้วก็ในโลกภายในนะคะ เราต้องเสริมเสน่ห์ออร่าให้กับตัวเองเสมอๆโค้ชเอมีสีผึ้งนะคะ ที่ผ่านการปลุกเสก3 เดือน เวลาที่คุณใช้สีผึ้งแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรัก เพราะสีผึ้งนี้จะช่วยเซตออร่าแล้วเสริมเสน่ห์ให้กับคุณเป็นสาวที่เจ้าเสน่ห์ค่ะ เป็นอะไรที่หนุ่มๆเข้ามาชอบแล้วก็เผลอๆนะ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหาคุณได้เลย ดังนั้นใครบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ